ตอนนี้เขากำลังดังมากคือไส้กรอก AFM อีสโตะ น่องไก่ไร้กระดูกเนี่ยผมถามเฮียว่าเฮียดีอย่างเงี้ยเฮียกินอะไรต่อเนื่องกันมาหรือเปล่านี่ครับแต่ผมกำลังหลงไหลมากท่านผู้ชมครับผมกำลังหลงไหลนี่อีสโตะน่องไก่ไร้กระดูกท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่านี่ไม่ใช่น่องไก่ แต่เหมือนมาก <laughs> น่องไก่เลยล่ะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นไส้กรอกปรุงรสโอ้โหของ AFM เนี่ยฮะไปถามตลาดยังไม่มีขายเลยเดี๋ยวโทรไปหาคุณปรีดีสร้างแก้วซิว่าวางขายที่ไหนนะไอ้ผมจะเอามาท่านผู้ชมสนใจไหมครับลองสั่งไหมไม่มีขายทั่วไปนะแต่อร่อยจริงๆนะสั่งเข้ากันไหมผมจะได้เอาจำนวนไปแล้วก็ไปบอกคุณปรีดีสร้างแก้วผู้ช่วยประธานกรรมการใหญ่ของ AFM บอกว่าเอาไอ้อิสโตะมาให้หน่อยน่องไก่ไร้กระดูกเอาไปทอดเกรียมๆอร่อยจริงๆผมนี่ติดเลยอ่ะผมติดเอางี้ดีกว่าผมกินแกงกินอะไรผมต้องมีอันนี้ทอดวางอยู่ข้างๆอย่างน้อยสองน่องเขาทำเป็นรูปน่องไก่ไม่มีกระดูกแต่เป็นการปรุงรสของไส้กรอก AFM สูตรพิเศษ <laughs> ผมเลิกกินทุกอย่างเนื้อเค็มเลิกกินหมูต้มหมูเค็มหมูอะไรเลิกกินอิสโตะน่องไก่ไร้กระดูกเขาบอกว่ามีกำลังเริ่มทยอยวางแล้วครับวางที่แมคโครแล้วก็วางที่ตลาดสดหลายแห่งแต่ผมไปเมื่อกี้นี้ที่ร้านเจ๊แกละ บอกไม่มี ไม่มียังไม่ส่งมามีแต่อย่างอื่นครบของ AFM แต่อิสโตะยังไม่มานะครับก็จะต้องติดต่อกับคุณปรีดีไปว่าส่งมาหน่อยให้มันทั่วประเทศหน่อยอันเนี้ยตัวขายได้ แต่ถ้าผมอยากจะมีกำไรมีอาชีพเอาไปขายเนี่ยผมก็กลัวว่าผมจะ เออไม่มีเวลานะสิที่จะไปยืนขายมันโหกำไรแน่นอนทำเป็นบาร์บีคิวก็อร่อยเสียบไม้เข้าไปกินก็เด็กชอบมากเลยไม่เผ็ดแต่มันอร่อยไม่เค็มมากบอกไม่ถูกรสชาติดีมากเลยครับท่านผู้ชมถ้าจริงๆเนี่ยจะสั่งนะครับถ้าใครอยากขายมีอาชีพตรงนี้ติดต่อมาที่ผมก็ได้ผมจะติดต่อคุณปรีดีให้นะครับว่าเอาอิสโตะมาหน่อยนะไม่รู้เขาไปถึงไหนแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอิสโตะเห็นไหมฮะน่องไก่ไร้กระดูกนะผมชอบมากเลยและผมก็หวงด้วยผมทานเนี่ยคอยดูเหล่ดูข้างๆมีใครมาเด็กๆเด็กๆจะมาแย่งผมกินผมไม่ยอมอ่ะเพราะว่าผมจะต้องเอาไว้กินของผมสองน่องแล้วผมก็ไปซื้อไก่ไก่น่องไก่จริงๆให้พวกเด็กๆเขาแล้วผมไม่ยอมให้เขามาแย่งอิสโตะผมนะครับคือปรีดีก็ให้มาลองชิมนะฮะแล้วมาแนะนำท่านผู้ชมเออพูดถึง AFM ตอนนี้นะครับใครที่เอ่อ ใครที่เป็นมุสลิม นะครับจะเข้าไป ที่ เมกะนะครับจะไปทำพิธีทำเข้าไปทำพิธีเรียกว่า เอ๊ะดุมดุมดุมเออดุมอะไรดุมเลาะดุมเลาะเหรอนะฮะที่ ซาอุ ก็สนใจนะครับเรามีทุนให้ AFM ก็มีทุนให้ท่านรีบถามรายละเอียดแล้วก็ติดต่อดูผมจะเอารายละเอียดทั้งหมดมาเล่าให้ท่านฟังในวันพรุ่งนี้รีบสมัครสนใจรีบสมัครครับเข้าไปในเพจของ AFM นะครับตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะที่มี เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว ดุมดุมดุมล่อดุมล่ออ่าท่านท่านไปไหมไปอย่างน้อยชีวิตหนึ่งต้องไปครั้งหนึ่งไปไปแสวงบุญน่ะนั่นแหละ AFM เขาให้ทุน โอ้หลายตังค์มากครับเราต้องรีบหน่อยรีบติดต่อด่วนไปดูในในเพจของอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับรายละเอียดอยู่ในนั้นมีนะหรือดูในช่องของเราลูดๆขึ้นหลังจากจบรายการผมแล้วก็จะมีรายละเอียดให้ด้วยครับ